ไปโอ้ยโอ้โหหล่นมาอย่างนี้เลยเหรอ ไปบ้านหลังที่สองกันเลยครับผมบ้านหลังที่สองสามารถไปเห็นไหมครับตรงนี้ผมทำเป็น sky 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 เอ่อ sky ladder ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่นะครับไปอย่างนี้เลยเดินไปเลยนะครับง่ายมากนะเดินไปแม่งอย่างนี้เลย มี end portal ด้วยนะจ๊ะนะครับ อันนี้คลิปสามสามแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาทำให้มันถึงคลิปที่สี่สิบนะฮะอ่า ตรงนี้ลงมาปึ๊บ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  ตรงนั้นครับเป็นบ้านหลังที่สามที่ไม่มีอะไรเลยนะครับสร้างไว้ เฉยๆนะจ๊ะอ่ะก็ไม่ได้คิดอะไรนะ โอเคเนี่ยแหละอันนั้นแหละบ้านหลังสามอ่ะเออนะครับ เอ้ยบ้านหลังสอง ก็โอเคประมาณนี้นะครับผม โอเคเอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ